อัปเดตเด็กๆสปิตนะคะเนาะก็ชุดนี้พร้อมย้ายบ้าน สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ก็มีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ตัวเมียนะคะเนาะก็ดูตามสีเชือกนะคะเนาะอ่าตัวนี้นะคะเป็นเชือกสีน้ำเงินชมพูนะคะเนาะมีมากนะคะ กลมเลยนะคะ กินอาหารเก่งแล้วนะคะ ต่อไปเป็นน้ำเงินฟ้านะคะ นี่นะคะอ่ามีมีเหมือนกันนะคะนี่นะคะ ตัวกลมเลยนะคะ ขนดีนะคะ ตัวที่สามนะคะเออน้ำเงินม่วงอ่อนนะคะ นี่นะคะ เหมือนแมวเลยตากลมโตโตมากตัวนี้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เออน้ำเงินแดงนะคะ ตัวได้ไล่กันหมดเลยค่ะ ตัวเท่าๆกันนะคะ น้ำเงินแดงนะคะ นี่ดูที่ด้านหลังนะคะ กลมเลย อ่ามาแอบตรงนี้ <laughs> ตัวสุดท้ายนะคะ น้ำเงินเขียวอ่อนนะคะนะตัวกลมเหมือนกันนะคะเนาะแข็งแรงทุกตัวค่ะ ทั้งห้าตัวนะคะ นี่นะคะเนาะโอเคนี่นะคะเป็นน้องตัวเมียนะคะ ชุดนี้ตัวเมียหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ